สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ บาปเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้อภัยได้ แต่ร่องรอยและผลกระทบของบาปนั้นมักจะเกิดบาดแผลในชีวิต บางครั้งบาปเพียงครั้งเดียวอาจสร้างความเจ็บปวดให้กับหลายชีวิตนะครับ เรื่องราวของดาวิดและนางสนมทั้งสิบคน เป็นภาพสะท้อนความจริงในเรื่องนี้อย่างชัดเจนครับ พระธรรมสองซามูเอลบทที่ยี่สิบข้อสาม ดาวิดเสด็จกลับพระราชวังที่เยรูซาเล็ม พระราชารับสั่งให้นำนางสนมทั้งสิบคนที่พระองค์ทรงละไว้ให้เฝ้าพระราชวังนั้นไปไว้ในบ้านที่มียามเฝ้าหลังหนึ่ง ทรงเลี้ยงดูแต่ไม่เสด็จไปหานาง พวกนางจึงถูกกักไว้ให้มีชีวิตอยู่อย่างแม่ม่ายจนวันตาย พี่น้องครับ ในสมัยโบราณ นางสนมหรือในภาษาไทยเรามีเรียกอีกแบบหนึ่งว่านางห้าม หมายถึงใครก็ห้ามเข้าไปยุ่ง เพราะเป็นของกษัตริย์ แต่อับซาโลมใช้การสมสู่กับสนมของดาวิดในเต็นท์บนดาดฟ้า เพื่อประกาศการกบฏและทำให้เห็นว่าตัวเองอยู่เหนือพ่อนะครับ การกระทำนี้ทำลายเกียรติของดาวิดและยังทำให้นางสนมเหล่านั้นต้องเสียเกียรติและไม่สามารถกลับมามีชีวิตได้ตามปกติ แม้ว่าอับซาโลมจะตายไปแล้ว และดาวิดก็กลับคืนสู่อำนาจแล้ว แต่เกียรติของนางสนมเหล่านั้นก็ไม่อาจกลับมาได้ ชีวิตของพวกเธอจึงต้องอยู่ในสภาพแม่ม่ายจนวันตายครับ พี่น้องครับ แม้บาปจะได้รับการอภัยแล้ว แต่ร่องรอยของบาปยังคงอยู่ ผลที่ตามมาของความผิดพลาดสามารถทำให้ทั้งตัวเองและคนรอบข้างเจ็บปวดนะครับ ความผิดพลาดไม่เพียงทำร้ายตัวเรา แต่ยังฝากรอยแผลลึกให้แก่ครอบครัว เพื่อน หรือคนในคริสตจักร พี่น้องครับ พระเจ้าของพระเจ้าเตือนเราไว้ในพระธรรมกาลาทีบทที่หกข้อเจ็ด อย่าหลงเลย ท่านจะล้อเล่นกับพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าใครหว่านอะไรลง ก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น พี่น้องครับ แม้พระเจ้าทรงยกโทษบาปให้แล้ว แต่ร่องรอยและผลกระทบอาจจะยังคงอยู่ ดังนั้นนะครับ อย่าประมาทโดยไปเล่นกับบาป เพราะถ้าเราหว่านอะไรไป เราก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น หากเราหว่านการเชื่อฟังพระเจ้า เราจะรับพระคุณและพระพรจากพระองค์ แต่หากเราหว่านการตามใจตัวเอง แม้ว่าเราจะกลับใจและได้รับการให้อภัยผ่านพระคุณแล้ว เราจะต้องเตรียมใจที่จะรับร่องรอยของความบาปที่เกิดขึ้น พี่น้องครับ ขอให้ร่องรอยของความบาปในพระเจ้าของพระเจ้าวันนี้จะเป็นคำเตือนให้เราใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง นำให้เราเลือกเชื่อฟังและอยู่ในทางชอบธรรมของพระเจ้าเสมอนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ที่พระองค์เป็นความรัก และในความรักของพระองค์นั้นมั่นคงอยู่เป็นนิจ พระองค์เต็มด้วยความเมตตาและมีพระคุณมาถึงเราผ่านทางพระเยซูคริสต์ ขอทรงโปรดนำให้ของเราจะไว้ต่อการทรงนำของพระเจ้า ที่เราจะใช้ชีวิตผูกพันกับพระองค์ และขอพระวิญญาณพระองค์จะเตือนเรา ให้เราไว้ต่อเสียงเตือนของพระองค์ ที่เราจะไม่ประมาทกับความต้องการของเรา ที่จะนำไปสู่ความบาปที่พระเจ้าไม่ชอบ เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณนั้น ที่นำให้เรากลับมาคืนดีกับพระองค์ ทำให้เราสะอาดและกลับเป็นของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง แต่ขอทรงโปรดเมตตาที่ผลของความบาปนั้นจะไม่เลวร้ายจนเราทนไม่ไหว และจะไม่ส่งผลกระทบกับคนรอบข้างจนเขาท้อใจ และขอทรงโปรดประทานความเชื่อ เพื่อเราจะเชื่อว่าไม่มีอะไรแยกขาดออกจากความรักของพระเจ้าได้ ในทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้น พระองค์มีแผนการที่ดีที่สุดสำหรับเรา ขอให้เราไว้วางใจในพระองค์ผู้เต็มด้วยพระคุณและความรัก ว่าพระองค์มีพระเมตตาและพระคุณมาถึงเราเสมอ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ